น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับจะมีความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งตัวนี้เราก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ในสวนของเราเพื่อที่จะใช้ในงานเกษตรในเรื่องของการกำจัดวัชพืชการกำจัดหญ้าต่างๆ การทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็จะหั่นมะม่วงหยาบๆพอชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรตอนเลือกมะม่วงที่จะมาทำเป็นมะม่วงที่ร่วงลงมาใหม่ๆยังไม่เน่าเสียหั่นมะม่วงเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอามาใส่ถังหมักเติมตัวกากน้ำตาลลงไปหนึ่งกิโลเติม อี เอ็ม ลงไปอีกห้าร้อยซีซี เติมน้ำลงไปให้ท่วมใช้ไม้คนให้กากน้ำตาลละลายปิดฝาได้เลยเก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งเดือนตัวอย่างน้ำหมักหนึ่งเดือนขึ้นไปเป็นสีน้ำตาลขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมีส่วนผสมเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตจะทำให้พืชใบเหลืองแล้วก็ตายน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวห้าลิตรเราจะใช้ดินประสิวครึ่งกิโลรอให้ดินประสิวเนี่ยละลายตัวก่อนจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนำไปผสมกับน้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรใช้ในการฉีดพ่นบริเวณที่มีวัชพืชนะครับที่เราต้องการจะกำจัดสำหรับสูตรกำจัดหญ้าจากน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกำจัดหญ้าจากน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวนะครับน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับจะมีความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูงมีค่าความเป็นกรดเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ซึ่งตัวนี้เราก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ในสวนของเราเพื่อที่จะใช้ในงานเกษตรในเรื่องของการกำจัดวัชพืชการกำจัดหญ้าต่างๆอีกอย่างหนึ่งในสวนของเราเนี่ยจะมีพวกผลไม้ รสเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะมะม่วงมะยมมะเฟืองหรือเป็นพวกมะกรูดมะนาวถ้ามีปริมาณเยอะเกินไปเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาทำน้ำหมักสูตรนี้ได้ น้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะกำจัดวัชพืชที่ได้ผลดีที่สุดก็คือวัชพืชที่ไม่มีเง่าไม่มีหัวนะครับซึ่งก็สามารถที่จะกำจัดพวกผักโขมงวงช้างพันงูเขียวหญ้าที่เป็นประเภทเถาต่างๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาทำในวันนี้นะครับก็คือเราจะมีมะม่วงเป็นมะม่วงดิบที่มีรสเปรี้ยวตัวมะม่วงเนี่ยเราจะใช้สิบกิโลแล้วก็จะมีถังหมักมีไม้คนมีกากน้ำตาลหนึ่งกิโลตัวนี้ก็ อี เอ็ม ใช้ห้าร้อยซีซีมีน้ำเปล่ามีมีดไว้หั่นแล้วก็มีเขียงรองหั่น สำหรับวิธีในการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็จะหั่นมะม่วงหยาบๆพอค่อนข้างที่จะย่อยสลายได้ง่ายอยู่แล้วสับไปเลยนะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรตอนเลือกมะม่วงที่จะมาทำเป็นมะม่วงที่ร่วงลงมาใหม่ๆยังไม่เน่าเสียหลังจากที่เราหั่นมะม่วงเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอามาใส่ถังหมักแล้วก็จะเติมตัวกากน้ำตาลลงไปหนึ่งกิโลเติมกากน้ำตาลลงไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติม อี เอ็ม ลงไปอีกห้าร้อยซีซี จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมตัวมะม่วงที่อยู่ในถัง เมื่อเติมน้ำเสร็จใช้ไม้คนให้กากน้ำตาลละลายนะครับตัวนี้เมื่อคนเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝาได้เลยถือว่าเสร็จวิธีการทำน้ำหมักจากผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งเราจะใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งเดือนก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้ซึ่งในระยะนี้เราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเมื่อเราหมักครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเราก็จะมากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนำไปใช้งานส่วนเศษที่เหลือนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นวัสดุปรับปรุงดินได้นะครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดแล้วก็วิธีการเก็บก็คือเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างน้ำหมักจากผลไม้รสเปรี้ยวพร้อมที่จะใช้งานนะครับคืออายุการหมักหนึ่งเดือนขึ้นไปก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมีส่วนผสมเพิ่มเติมเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตซึ่งคุณสมบัติของโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยจะทำให้พืชใบเหลืองแล้วก็ตายเราจะนำมาบวกกับคุณสมบัติของน้ำหมักผลไม้ที่เป็นกรดจะเร่งให้หญ้าเนี่ยหรือวัชพืชต่างๆตายได้เร็วขึ้นซึ่งอัตราส่วนในการจะใช้งานก็คือเรามีน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวห้าลิตรเราจะใช้ดินประสิวครึ่งกิโลถุงนี้เรานำมาหนึ่งกิโลเราจะใช้ครึ่งเดียวเมื่อเราใส่ดินประสิวเรียบร้อยนะครับเราก็รอให้ดินประสิวเนี่ยละลายตัวก่อนจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราจะนำไปผสมกับน้ำใช้ในการฉีดพ่นนะครับซึ่งอัตราส่วนในการผสมเนี่ยเราจะใช้น้ำหมักสูตรนี้หนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรไปฉีดพ่นบริเวณที่มีวัชพืชนะครับที่เราต้องการจะกำจัดการฉีดพ่นวันนี้เราก็จะมาฉีดบริเวณรอบๆสวนพุทรานะครับที่เราตัดแต่งไปแล้วนะครับเราก็จะฉีดพ่นไปเลยนะครับในการฉีดพ่นนะครับเราควรจะฉีดพ่นให้เปียกโชกไปเลยก็ควรระวังก็คืออย่าให้ไปโดนกับพืชผักสวนครัวที่เราปลูกหรือเป็นไม้ผลต่างๆที่เราปลูกตัวนี้จะทำให้เกิดผลเสียก็คือการชะงักการเจริญเติบโตและก็เหลืองซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างเราฉีดพ่นไปแล้วสองวันเขาก็จะเริ่มเหลืองก็เริ่มตายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับหากท่านทำสวนแล้วมีผลไม้พวกผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆที่ร่วงหล่นนำมาทำน้ำหมักสูตรนี้เพื่อที่จะใช้กำจัดวัชพืชดีกว่าเราจะทิ้งให้เสียเปล่าเป็นการนำเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่ใกล้ตัวแล้วก็มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าการไปซื้อเคมีตัวนี้มีความปลอดภัยสูงเป็นสารอินทรีย์ที่เราทำเอง ซึ่งวิธีทำน้ำหมักสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีทำที่ง่ายอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายท่านที่ต้องการที่จะทำแล้วก็ทดลองใช้ดูก็สามารถที่จะทำได้เลยสำหรับสูตรกำจัดหญ้าจากน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ